สวัสดีครับทุกคนออ้น Channel ครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เดินทางมาที่นี่ สมตามคำล่ำลือนะครับ ถึงความยิ่งใหญ่อลังการของสถานที่แห่งนี้ครับ ซึ่งที่นี่ครับก็จะมี สิ่งปลูกสร้างสำคัญสำคัญนะครับ นั่นก็คือโบสถ์ไม้ตะเคียนหลังใหญ่ครับ ที่สร้างได้อย่างงดงามยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ
แห่งเดียวที่ ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อได้สร้าง ตัดหวายลูกนิมิตเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ก็ถือโอกาสครับพาทุกคนครับมาชมความยิ่งใหญ่ของสถานที่แห่งนี้ไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ ด้านหน้าของสถานที่แห่งนี้ครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่ามีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับตั้งอยู่ ผู้คนที่เข้ามาสถานที่แห่งนี้ก็เข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็ด้านด้านหลังนะครับ ต่อจากท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีโบสถ์ไม้ตะเคียนหลังใหญ่มากๆนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ผมเองก็มาสถานที่แห่งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถึงจะเคยมีความผูกพันกับจังหวัดมหาสารคามนะครับ นั่นก็คือ เคยมาศึกษาเล่าเรียนที่นี่นะครับ แต่ก็ตอนเรียนนั่นก็ ยังยังไม่มีนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ก็ถือโอกาสกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาให้ชม ด้านบนครับของโบสถ์ไม้หลังนี้ครับ มีความใหญ่โตมากๆนะครับ ลวดลายในการแกะสลักสวยงาม แผ่นไม้แต่ละแผ่นนะครับที่ นำมาบรรจงสร้างนะครับ ก็มีความปราณีตมากๆนะครับ เมื่อเข้าไปด้านในครับ ก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปก็จะเป็น ไม้แกะสลักเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนดูเสานะครับ แต่ละเสาเนี่ยโอ้โหน่าจะ สามคนโอบได้นะครับ ใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่าสามารถตั้งได้ยังไงนะครับ ทึ่งในความสามารถของช่างนะครับที่ บรรจงปราณีตสร้างขึ้นมานะครับ ด้านบนก็ประดับไปด้วยไฟนะครับสวยงาม สังเกตดูที่พื้นครับนี่พื้นไม้นะครับ ไม่ได้มีการตอกด้วยตะปูนะครับแต่จะเป็นเหมือนกับลิ่มไม้นะครับเอาไม้มาเสียบนะครับต่อกัน ไม้ก็แท่งใหญ่มากนะครับเสียบตอกเข้าไปนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับด้านล่างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสองนะครับ ส่วนด้านล่างก็ยังมีอาคารนะครับโดยรอบล้อมรอบอีกนะครับ สถานที่แห่งนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ แค่มองด้วยตาเปล่านี่ก็โอ้โห ตื่นตาตื่นใจ หลายท่านที่เข้ามาก็จะมาเก็บภาพนะครับมากราบขอพรจากองค์พระพุทธรูปเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ตรงนี้คือส่วนด้านล่างนะครับของ อุโบสถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเดินชมโดยรอบนะครับ ตัวโบสถ์นะครับ ในส่วนของศาลานะครับโดยรอบนะครับก็จะมีรูปเหมือนนะครับของเกจิอาจารย์ตรงนี้มีหุ่นนะครับเป็นหุ่นโครงกระดูกนะครับ ก็เดินผ่านปั๊บก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับ จะพาชมโดยรอบนะครับ มีรูปเหมือนเกจิอาจารย์นะครับ พระสงฆ์นะครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้ ใครที่ลงมาด้านด้านล่างนะครับก็สามารถ เข้ามากราบนะครับสถานที่ตรงนี้ได้นะครับ พาชมโดยรอบครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อากาศก็อาจจะร้อนนะครับถ้ามาในช่วงกลางวันนะครับอย่างเช่นช่วงตอนเที่ยงอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำมาเช้าหรือว่า เย็นหน่อยนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกจริงๆนะครับก็ ให้พกหมวกพกร่มมาด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าสถานที่เนี่ยกว้างใหญ่มากนะครับ น่าจะต้อง เดินนะครับ <laughs> สักหน่อยนะครับ หลังแรกครับผ่านไปครับต่อมาครับนี่ครับเมื่อเข้ามาด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็น อุโบสถนะครับอีกหลังหนึ่งครับซึ่งเป็นหลังใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ เดินเข้ามาในตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทรงเหมือนกับทรงหลังคาแหลมขึ้นไปด้านบนนะครับ
บอกว่าโบสถ์เรือเนี่ย
แต่ก็สถานที่ถ้ามาตอนบ่ายนะครับ ตัวอาคารก็จะบังแดดให้เราพอดีนะครับ เดินก็สบายนะครับ มีต้นไม้ช่วงนี้ก็กำลัง ก่อสร้างนะครับ หลายๆที่นะครับ ลานจอดรถก็กำลัง ปรับพื้นที่นะครับ นี่จะพามาชมอีกหลังหนึ่งครับ ด้านขวามือจะเป็นหลังที่ผมพาทุกคนได้ชมมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับทางขึ้นนะครับ เมื่อเข้ามาภายในตัวอุโบสถนะครับ ก็จะเห็นพระพุทธรูปตรงนี้นะครับ ด้านขวามือก็จะมีองค์พระพุทธรูปเช่นเดียวกันนะครับ ดูครับสถานที่ภายใน โอโถง กว้างขวางมากๆนะครับ และที่สำคัญก็คือทำมาจากไม้นะครับ ไม้ล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ เป็นพระพุทธรูปนะครับ เราก็สามารถกราบขอพรได้นะครับ และด้านนี้ครับจะเป็น พระแม่ธรณีนะครับ องค์ใหญ่นะครับ สวยงาม ครับและนี่ก็คือวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่ผมเก็บภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ